สวัสดีท่านสมาชิกโอเคไลฟ์ทุกท่านค่ะ ต้อนรับนะคะเข้าสู่ครอบครัวอบอุ่นนะคะบ้านหลังที่สองของพวกท่านตรงนี้เลยบริษัทโอเคไลฟ์เน็ตเวิร์กจำกัดค่ะ บอกได้เลยว่าก้าวเข้ามาตรงนี้นะคะอบอุ่นแน่นอนพร้อมกับรายได้อันมหาศาลที่วันนี้เนี่ยเรามีทีมผู้บริหารนะคะทีมผู้นำที่จะนะคะเป็นแม่ทัพนำทุกท่านเลยให้ประสบผลสำเร็จค่ะ โอเค โอเค อ้าว สุดยอดมากปรบมือให้กับตัวเองค่ะ ท่านประธานของเราคุณธนาอาจตีที่สุทันค่ะ
รู้สึกจะไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่เพราะว่าไมค์มันไม่มีแต่แต่ก็ไม่เป็นไรนะครับ ขอต้อนรับสู่ โอ เค Life Network นะครับผมธนอาตีทิติทันนะครับยินดีต้อนรับ สมาชิกผู้มีเกียรติทุกท่านที่ให้เกียรติผมและก็ผู้บริหารนะครับรู้สึกว่าหลายวันนี้ผมได้ข่าวว่าคนเข้ามาเยอะแยะก็มีความภูมิใจนะครับซึ่งซึ่งเดิมแล้วเนี่ยผมจะเล่าย้อนหลังนิดหนึ่งเนื่องจากว่าผมเนี่ยเป็นโรงงานทำเกี่ยวกับอาอาหารเสริมนะครับส่งให้บริษัทขายตรงทั่วไปในตลาดอยู่แล้วแล้วเราก็ไม่เคยมีความคิดที่จะมาเปิดบริษัทขายตรงเองแต่เนื่องจากว่าคุณป่านนะเขาก็มาคุยกับเราตลอดเสมอมาว่าทุกบริษัทที่ทำน่ะมีปัญหาอยากจะให้ผมเนี่ยมาเปิดบริษัทขายตรงเพื่อจะเป็นตัวอย่างให้กับ สมาชิกขายตรงทั้งหลายให้รู้ว่าบริษัทขายตรงดีๆมันก็มีอยู่ในประเทศไทยใช่ไหมเพราะงั้นผมก็เลยเลยคุยกับคุณป่านแล้วว่าโอเคตกลงเราก็จะมาเริ่มทำนะครับก็เลยคิดชื่อบริษัท โอ เค Life Network นะครับตั้งขึ้นมาเพื่อจะทำเป็นรูปแบบให้เห็นว่าบริษัทเนี่ยขายตรงเนี่ยที่ดีเป็นอย่างไรเพราะเนื่องจากว่าผมต้องเล่านิดนึงว่าผมเองเนี่ยทำธุรกิจมา ยี่สิบถึงสามสิบ ปีทั้งประสบความสำเร็จและไม่สำเร็จก็มีมาแต่หลังจากนั้นผมอาจจะโชคดีประสบความสำเร็จมากเงินเลยตัวเงินแล้วเพราะงั้นผมไม่เคยเอาเงินเป็นตัวตั้งเพราะงั้นตั้งบริษัทที่นี่ผมบอกคุณป่านว่า ไม่ใช่บริษัทนี้เป็นของผมผมอยากให้ทุกคนเนี่ยเป็นเจ้าของร่วมกันทั้งหมดผมคนเดียวอ่ะผมไม่มีปัญญาทำหรอกนะครับเพราะงั้นผมก็บอกบอกคุณป่านว่าเรียกทุกคนมาตั้งใจทำแล้วผมสัญญาว่าทุกคนจะมีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นทำไมผมถึงกล้าพูดอย่างนั้นเพราะโรงงานสี่โรงที่ผมตั้งมาอยู่เนี่ยคนที่ทำร่วมกับผมมาเนี่ยทุกคนมีความเป็นอยู่ดีทุกคน เราไม่เคยลืมต้นน้ำเรานะครับเงินทองตายไปก็ไปไม่ได้แล้วผมมีเกินแล้วผมก็ไม่รู้จะเอาไปทำไมผมก็อยากจะแจกให้ทุกท่านนะครับ นะครับแล้วก็ วันนี้ก็ถือเป็นโอกาสดีนะครับที่เปิดบริษัทใหม่คนมาเยอะ ถามอะไรไหม อาอยากตบมือเอา <laughs> นะครับขอขอให้ตั้งใจทำร่วมกันและผมยืนยันผมถ้าคนรู้จักผมเนี่ยเขารู้อยู่แล้วว่าเรารักษาคำพูดคำไหนคำนั้นแล้วผมบอกหลายๆคนเสมอว่าถ้าสมมุติว่านั่งกินข้าวด้วยกันหัวโต๊ะเป็นผมแล้วผมรวยคนเดียวทุกคนยังจนอยู่มันจะกินข้าวสนุกได้อย่างไรใช่ไหมเพราะงั้นทุกคนเนี่ยจะต้องมี รวยร่วมร่วมกันนะครับ นะครับไม่มีอะไรแล้วผมขอตัวครับผมมีอะไรไหมครับมีอะไรจะถามไหมเพราะว่านานๆผมมาทีนะถ้ามีโอกาสแล้วก็ถามได้เลย
มั่นใจหรือเปล่าไม่มั่นใจอะไรถามท่านประธานได้เลยค่ะ
ใช่ใช่เพราะว่าอย่างนี้เออเพราะว่าผมอาจจะ ยังไม่คุ้นเกี่ยวกับบริษัทขายตรงเพราะงั้นบางทีเล่าอะไรเนี่ยมันอาจจะไม่ถูกใจเพราะงั้นใครข้องใจยังไงถามดีกว่าเออ
ค่ะ ค่ะ อ่าถามเลยค่ะโอกาสดีนะคะท่านประธานไม่ค่อยว่างนะคะวันนี้ท่านว่างยกมือได้เลยค่ะตอบทุกคำถามไหมคะ
ก็แสดงว่าทุกคนเนี่ยอยากรวยหมดก็เลยไม่กล้าถามไง
อ่า อยากรวยหมด
เพราะรวยแล้วไงเขาก็เลยรวยรวยแน่นอน
รวยอยู่แล้วนะคะ success แล้ว
นะก็อย่างน้อยวันนี้ใครมาเห็นไหมก็ให้แล้วสองกล่องสิบกล่องได้สองกล่องยี่สิบเปอร์เซ็นต์นะ
นาน นะคะ ค่ะ
นะแล้วเดี๋ยวเราพยายามจะทำอย่างอย่างผมบอกคร่าวๆอย่างเดือนหน้าทั้งเดือนเนี่ย
ค่ะ
นะซื้อสิบกล่องจะให้คูปองหนึ่งใบ
ค่ะ
แล้วปลายเดือนสามสิบเนี่ยมาจับฉลากแต่ผมไม่บอกว่าผมจะให้อะไร
ให้เบนซ์หนึ่งคันไหมคะ
คุณซื้อไปก่อน ไม่แน่อาจจะมากกว่านั้นก็ได้แล้วแต่
โอ้โหปรบมือให้ท่านประธานค่ะ นะคะ
นะ นะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราอยากให้ทุกคนมีรายได้ดีมีความสุขเพราะฉะนั้นหมั่นติดตามข่าวสารของบริษัท
ค่ะ ค่ะเข้ามานะคะเข้ามาอยู่ในระบบ
นะครับเข้ามาหมั่นเข้ามา มาอยู่ด้วยกันมีอะไรมาคุยกัน
ค่ะ อ่า
นะทุกปัญหาแก้ได้
ค่ะ
นะครับ
มีไหมคะคำถาม เสียโอกาสนะคะเดี๋ยวไม่มีอ่ะยกมือยืนได้เลยค่ะยืนได้เลยค่ะได้เลยค่ะ
ไม่มีแสดงนี่แสดงรวยอยู่แล้ว
ถามว่า
ถูกถูกต้องครับถูกต้องเราวางแผนไว้เพราะงั้นที่นี่เนี่ยทุกอย่างเวลาออกบิลเนี่ยเราออกถูกต้องหมดทุกอย่างเราวางอยู่บนโต๊ะหมดเลยเพราะงั้นแวตเวิร์ดภาษีเราเสียถูกต้องเพื่อจะเข้าตลาดหลักทรัพย์นะครับเราวางแผนไว้แล้วเราก็มีทีวีของเราเองจะเริ่มออกอากาศวันที่หนึ่งวันที่หนึ่งธันวาชื่อสุวรรณชาแนล
โอ้
นะครับเราเป็นเราเป็นทีวีที่ที่ไม่ใช่ว่าเอ่อเปิดเปิดสถานีโทรทัศน์มาแล้วก็ยิงโฆษณาขายของนะไม่ใช่นะ
อ่า
เราทำเต็มรูปแบบ
วาไรตี้
เรามีมีวาไรตี้มีข่าวมีหนัง
ค่ะ อ๋
มี มีจิบกาแฟยามบ่าย
ค่ะ
คุยกับสตาร์บัคอย่างเงี้ย
ค่ะ
เดินตามเดินตามพ่อด้วยเศรษฐกิจพอเพียงเนี่ยเราก็จะมีรายการแบบนี้แล้วก็มีเพลงของในหลวงนะครับเราก็ทำรายการถูกต้องหมดเลยเพราะฉะนั้นเห็นไหมที่บริษัท ดาวเทียมทั่วไปที่โฆษณาขายของอ่ะ
ค่ะ
อีกเดือนสองเดือนพวกนี้จะไม่ค่อยมีแล้วนะเพราะกสทช.เขาต้องให้ยื่นผังรายการใครที่ไม่มีรายการเป็นรายการแบบนี้เขาเดี๋ยวเขายกเลิกสัญญาหมด มาทำไม่ได้เพราะฉะนั้นเดี๋ยวบริษัททั่วไปก็จะจะทำไม่ได้เพราะเนื่องจากว่ามันลงทุนสูง
อืม
บริษัทหนึ่งเนี่ยอย่างทำสถานีโทรทัศน์ต้องมีหนังเนี่ยคอนเทนต์ประมาณสามร้อยเรื่อง
ค่ะ ท่านประธานพอจะเปิดเผยตัวเลขได้ไหมคะว่าซื้อมานี่ช่องนี้เท่าไหร่คะ
อ๋อถ้าลงทุนเหรอลงทุนร่วมกับบริษัทแม่เขาลงทุนไปบริษัทแม่เขาลงทุนไปร้อยห้าสิบล้านผมลงอีกห้าสิบสองร้อยล้านแหละ
สองร้อยล้านเอาไม่ปรบมือให้ประธานหน่อยเหรอคะ
ไม่
ทำเพื่อพวกเราเลย
ไม่ ไม่ไม่ไม่ใช่ไปลงทุนเช่าเช่าช่องกรุ๊ปเอาไปยิงเขาไม่ใช่นะไม่ใช่นะ
ไม่ใช่นะคะช่องเราเองเลย
ช่องเราเองแล้วเรากำลังซื้อหนังสเปนมานะร้อยยี่ร้อยยี่สิบตอนเราก็จะโฆษณาเราไปเรื่อยนะครับแล้วเราก็ทำ เดินตามพ่อหลวงเศรษฐกิจพอเพียงเราจะเอาปุ๋ยเราเนี่ยลงไปโฆษณาเพราะต่อไปอีกสามเดือนเราจะมีปุ๋ยยี่ห้อดีจริง
ค่ะ
นะครับแล้วมันดีจริงๆใช่
ดีจริงใช่ไหมคะดีจริงเอาไทยๆกันเลยจะได้ติดตาม
ยี่ห้อดีจริง อีกสามเดือนนะครับตลาดตลาดใหญ่มาก
ค่ะ ค่ะมีคำถามค่ะ อ๋อสิ
ทยอยเข้ามาตอนนี้มีของผู้หญิงก่อนไอซิเคตแล้วก็จะตามมาด้วยของผู้ชาย
แม็กไนท์นั่นเองนะคะ
แม็กไนท์แล้วก็ตามด้วยแม็กออย
แม็กออย
นะครับแล้วก็สบู่
ค่ะ
กาแฟ แล้วก็ปุ๋ยแล้วก็สุดท้ายซูเปอร์เอนไซม์กำลังเร่งให้ออกให้ได้ต้นเดือนมกรา
จากไต้หวันใช่ไหมคะท่านจากไต้หวันค่ะอ่า
นะครับจากไต้หวันซูเปอร์เอนไซม์นะครับ จะช่วยเรื่องการดีท็อกในร่างกายตัวอย่างเราแจกไม่อั้นนะเพราะฉะนั้นถึงเวลาแล้วเดี๋ยวมารับไปเริ่มตั้งแต่อาทิตย์หน้ามาทยอยรับของผู้ชายไปได้นะครับเอาตัวอย่างไปได้เลยเพราะว่าบริษัทนี้ขาดทุนไม่ว่าต้องการชื่อเสียงเพราะฉะนั้นเราไม่เนี่ยนะ
ค่ะ นะคะปรบมือให้หน่อยค่ะ อยู่กับบริษัทคนรวยกลัวอะไร
ไม่เพราะว่าทุกอย่างเนี่ยผมบอกให้ถ้าเจ้าของบริษัทนะไม่มองเอาเงินเป็นตัวตั้งนะทุกอย่างมันจบอยู่แล้ว
อืม
เออเราไม่ใช่ว่าเอ้ยงกไอ้คุณนู่นไม่ได้นี่ไม่ได้ไม่จ่ายนู่นไม่จ่ายนี่เก็บคนเดียวเราไม่ทำ เราไม่ทำเพราะว่าเราไม่ต้องการไปนรกเราอยากจะไปสวรรค์ ทุกวันเนี่ยเราต้องการจะไปสวรรค์นะ มีอะไรไหมครับ
มีมีคำถามเพิ่มไหมคะ
แต่ว่าผมผมพยายามจะเข้ามาทุกอาทิตย์นะถ้าเป็นไปได้เข้ามาทุกอาทิตย์
ค่ะ
เขาเรียนเขาเรียนถามนี่นะไอ้คุณภาพของไอ้เซนดาร่ากับไอซิเกตนี่
แล้ว
จะคุณภาพเดิมหรือว่าดีกว่า
คือคืออย่างนี้ เดี๋ยวเดี๋ยวผมยกตัวอย่างอย่างซันคาร่าเนี่ยปีนี้ปีที่สี่ ปีที่สี่เนี่ยเรื่องตอนที่เราคิดสูตรเนี่ยเมื่อสี่ปีที่แล้วอ่ะมันยังมีไม่มีกลูตาไทโอนไม่มีไม่มีเบต้าคูแคนป้องกันมะเร็งปากมดลูกมะเร็งเต้านมพวกนี้ยังไม่มีพอรุ่นนี้มันเป็นรุ่นใหม่ที่เราออกแล้วเราใส่เบต้าคูแคนป้องกันมะเร็งปากมดลูกมะเร็งเต้านมเดี๋ยวคุณหมอจะมาบอกว่าผู้หญิงเนี่ยเป็นมะเร็งปากมดลูก มะเร็งเต้านมอ่ะปีหนึ่งตายกี่คนเพราะฉะนั้นเนี่ยเราได้ช่องคลอดกระชับอยู่แล้วเราใส่ป้องกันมะเร็งไปด้วยเพราะงั้นมันจะเป็นสินค้าที่สุดยอดนะแล้วโรงงานเราประกาศทั่วไปอยู่แล้วว่าต่อจากนี้ไปเราจะไม่รับอาหารเสริมส่งบริษัทขายตรงอีกต่อไปเพราะเราจะทำเฉพาะของเราเท่านั้น นะเพราะงั้นเราเราไม่มี ทุกวันนี้เรามีโรงงานทั้งหมดสี่โรงนะครับสี่โรงทำ
สี่แล้วเหรอคะท่านน่ะ
สี่โรงทำได้ประมาณสิบล้านเม็ดเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ไม่รับอีกต่อไป
นะคะไม่
ทุกวันนี้เรารับออเดอร์เวียดนามจีนพวกนี้เราก็รับไม่หวั่นไม่ไหวละเราจะทำเนี่ยไอซิเคตเนี่ยเพื่อของเราโดยเฉพาะ นะครับ
เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยมั่นใจได้เลยว่าสินค้าไม่ขาดตลาดแน่นอน
มั่นใจได้ ขออย่างเดียว ขออย่างเดียวตั้งใจทำสิ่งที่ยากๆการซื้อที่ดินการสร้างโรงงานการซื้อเครื่องจักรการจ้างพนักงานจ้างฟู้ดไซหมอทุกอย่างผมทำหมดแล้วเพียงแต่คุณลงมือหาสมาชิกเท่านั้นเองเรื่องยากผมทำหมดแล้วเรื่องง่ายให้คุณทำ
ได้ไหมคะเดี๋ยวค่ะท่านประธานคะอันนี้เราต้องมีคอมมิชเมนต์กันท่านประธานบอกว่าลงทุนให้ทุกอย่างแล้วหาแค่สมาชิกกับยอดเท่านั้นเอง
นะครับ ยอดเท่านั้นเองแล้วแล้ววันนี้นะยังให้อีก
นะคะ
ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะถ้าไม่ลงผมก็ไม่รู้จะพูดยังไงแล้วเนี่ย
นั่นเอง ค่ะ
เนี่ยรายการพิเศษเลย
นะคะเดี๋ยวเดี๋ยวหนึ่งขอคอมมิชเมนต์ไหมคะจะมีพันธสัญญาให้กับท่านประธานได้ชื่นใจสักนิดไหมคะว่าเราจะพาสมาชิกเข้าระบบและก็เพิ่มยอดขายให้กับท่านประธานทำได้ไหมคะ
โอเคไหมครับโอเค
ดังๆเลยค่ะทำได้ไหมคะ อีกครั้งดังๆทำได้ไหมคะได้ โอ้ชื่นใจไหมคะ
โอเค แล้วแล้วทุกคนจะรวยนะ
เนี่ยค่ะ
ขอบคุณมากครับขอบคุณมาก